วันนี้มาเปลี่ยนเฟือง
โอ้ ไม่ไม่ต้องถ่าย
มอเตอร์นะครับ เพราะว่า มันหมุนมอเตอร์หมุนแต่กระจกไม่ลงปรากฏว่าเฟืองขาดออกจากกัน ใครมีปัญหาก็ลองถอดตัวนี้มาดูก่อนได้นะครับ บางทีมันขาดรุ่นนี้เป็นรุ่นโตต้าสามห่วงนะครับ
มันปรับรอบไม่ได้
จริงๆมันต้องประกบกันอย่างนี้นะครับ แต่มันขาดก็เลยหมุนฟรีกระจกก็เลยไม่ลง นะครับ ตอนนี้เราก็ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็ขึ้นลง เราจะทำได้นานนะครับวัดช่างปวดหัวมาก ขึ้นไม่สุดลงไม่สุดนะครับ ปกตินะครับ ขึ้นสุดแล้วนะครับ ใครมีปัญหาก็ลองถอดตัวนี้มาดูก่อนได้นะครับ บางทีมันขาดรุ่นนี้เป็นรุ่นโตต้าสามห่วงนะครับ